A few minutes later.
ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง iBANKk นะครับ ก็เดี๋ยวจะไป draft ตัวในเกมแล้วก็เดี๋ยวก็จะไปเลือกในเกมเลยว่าจะเล่นตัวอะไรนะครับผมมา ถ้าเรากด support มาเนี่ยแป๊บเดียวยังไงก็ได้เลือกนะ แต่ถ้าไม่กด support นะครับถ้าในทีมไม่มี support อะ นานนะครับผมกว่าจะเล่นไม่รู้ทำไมนะฮะก็ส่วนมาก support จะหายากนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็สนุกดีนะฮะเล่น support เขาจะแบนตัวอะไรเราก็ค่อยๆเล่นตามเข้าไปนะฮะ คีล่าครับผมเจ๋วคือซีซั่นนี้คีล่าเนี่ยผมว่าจัดจ้านมากเลยนะครับเป็นตัวล้วงที่อันตรายเหมือนกันนะฮะ แบนตัวอะไรเนาะท่านแบนเอเลนนะครับผม ไปโกรธแค้นเอเลนอะไรมานะไม่ใช่ครับผมจะแบนลิกเตอร์นะฮะ คือลิกเตอร์เนี่ย มันจะเป็นตัวที่แบบโอ้โหโคตรป่วน แรงถึกทน ฝั่งนู้นเขาแบนเซเนเทียนะฮะเทียวเปิดเลยเป็นไงครับผมทีมผม carry เปิดสุดยอด เทียวซีซั่นนี้ก็ถือว่าสุดจัดจ้านเหมือนกันนะเพราะว่าถ้ามีตัวยืนค้ำดีๆเนี่ยยืนยิงฟรีเนี่ยยังไงก็บรรลัยทุกทีมครับผมนะถ้าโดนเทียวเข้าไปนี่ผมว่ายังไงก็สุดยอดนะฮะ เอาแวนว่า
อะไรเนี่ยว่าจะเอาแวนฟาร์มเท่าไหร่เกมนี้
แวนฟาร์มเลยเหรอ <laughs> ลองดูก็ได้
มันจะเลือกหรือเปล่าก็นั่นแหละเพื่อน love
เอ้ยของอย่างนี้มันต้องลุ้นเอาทอนว่ะ
เออสวยนั่นแหละกด
ไวโอเลต สวยรอดก็หาเล่นซิปตอนนี้จะเล่นซิปนะเดี๋ยวเอาแวนฟาร์มเล่นซิปโลมคู่กัน จี๊ดจ๊าดบอกเลยเกมนี้นะ
ขอให้จริงขอให้จริง
โอ้โหวีล่า ไม่ค่อยถูกชะตากับวีล่าเท่าไหร่นะครับผม พิมพ์บอก mage ก่อนนะครับเวล2ให้ gank เลนมังกรผมจะเลี้ยงป่านะครับ
Nope.
เราก็ต้องสื่อสารกับคนในทีมด้วยนะครับว่าถ้าเราสุ่มมา2คนนะฮะ เขาก็จะได้รู้ว่าโอเค wave 2อ่ะเราเอานะครับผม คลิปรอบ2อ่ะ เราจะได้เอากลางเพื่อให้ป่าเวล4ไวๆนะครับ เล่นในทีมก็คอกันก็ได้พิมพ์คุยก็ได้ คือการที่เราจะพิมพ์คุยหรืออะไรเนี่ยมันทำให้เกมเราแบบโอเคนะสนุกขึ้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราสื่อสารกันอ่ะอย่างน้อยถ้า mage เขาแบบเข้าใจหรือว่าอะไรเขาก็จะทำตามที่เราบอกนะครับผม มันเป็นอะไรที่แบบว่าโอเคอะผมชอบมากนะครับ
Wow.
คือทุกอย่างอะเราประสานงานกันอะมันก็โอเคคือเดี๋ยวให้ mage เขาไป gank เลนมังกรอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมก็จะยืนคู่กับแวน
แม่บอกว่ายกเลนใช่
โอเคเห็นไหมเขาก็ เห็นด้วยกับเราเราเห็นด้วยกับเขาทุกอย่างเห็นพร้อมกันมันก็ win-win นะครับผม เอาอะไรไปดีวะ นี่แหละผีเสื้อนี่แหละ ตอนปล่อย skill อะไรมันก็จะได้มีแบบได้เอาไปลาดเอาไปลาด
อะไรนะเอาไปล้าต่อโอ้โหน้ำตาจะไหลเอาไปล้า แม่งว่าเวลสี่มึงก็ไปแก๊งเลนมังกรก็ได้นะถ้าเวลสี่แล้วอ่ะปล่อยเลย
โอเคโอเคได้ได้
กลัวเลนมังกรจะโดนกดแค่นั้นแหละเพื่อน
จัดไปไปลุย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 
ขออย่างเดียวอย่าโดนเวทป่าแค่นั้นแหละ
เกมนี้ก็เป็นเกมก็สวัสดีนะครับผมอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เกมนี้มันก็เป็นเกมที่แบบตึงนิดหน่อยนะผมว่านะสำหรับผมนะเพราะว่าเราจะเลี้ยงปลาก่อนนะผมเวล4นี่เราก็เดี๋ยวเราก็จะไป ยังไงอะ ก็ไปเลนมังกรต่อนะครับผมเกม ROV ผมเพิ่งมาจริงจังเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี่นะแต่ผมเล่นมานานแล้วล่ะ skill อะไรผมก็ยังไม่รู้นะครับผม ยังไม่รู้ชื่อของมันเลยของ item อะไรก็ยังไม่ค่อยได้ศึกษาอะไรเลยนะครับก็เล่นอย่างเดียวนะครับผมก็เหมือนเพื่อนๆหลายหลายหลายคนก็เล่นอย่างเดียวนะสนุกสนานกันไปครับผม ก็อันนี้ก็เคลียร์ช่วยป่าก่อนนะ
มึงก็คุยกับคนดูไปเลยอธิบายอะไรก็เอาไปเดี๋ยวได้เงียบๆเดี๋ยวจะได้เงียบๆ
ก็ ถ้าเงียบๆอะไรไปก็ จริงจังนะผมไม่ได้อธิบายในเกมมากไปก็ขออภัยด้วยนะครับคุยไม่ค่อยเก่งเล่นอย่างเดียวนะฮะ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ดูกันจนจบนะครับผมหลายๆคลิปที่ผมอัพลงก็ที่ผมไม่อัพคลิปบ่อยเพราะว่าไม่ได้ว่าไม่อยากจะทำอยากจะทำแต่ทำงานประจำนะครับผมต้องขออภัยคนดูแล้วก็เพื่อนๆที่ติดตามด้วยนะครับผมนะฮะ เราเป็นซิปเราต้องอดทนนะครับผมแรกๆมาก็จะไม่มีค่อยมีอะไรจัดจ้านเท่าไหร่นะสำหรับซิปนะแต่พอ late มานี่คือเป็นตัวป่วนที่จัดจ้านมากนะครับ ผม ไม่ค่อยถนัด roam นะแต่ผมเล่น mage แต่ถึงก็ไม่ค่อยเก่งหรอกครับผมก็เล่นได้ทุกตำแหน่งนั่นแหละครับแต่ป่านี่ไม่ได้เลยนะครับผม
เอาป่ะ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 
เอาใจเย็นใจเย็นใจเย็น มีกี่ตัววะเนี่ย1 2วีล่าตัวหนึ่งโอ้โห 3ตัววิโอเลตด้วย
ตายอยู่เพื่อนตายอยู่ตายอยู่ตายอยู่เอาเลยเอาเลย
ได้นะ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 เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
สวยแตกเอาหน่อย
สวย ค้ำไปค้ำไปค้ำไป สร้างเกาะสร้างเกาะสร้างเกาะ
มาหน่อย
ตันตันตันได้ตันได้สวย
ตีแตกสวย
เออให้มันได้อย่างนี้ดิเพื่อน
ยังไงมาดิมาดิมาดิครับมาดิฮะมาดิโอ้โหเรียบร้อย
วิโอเลตตัวหนึ่ง ได้ปะ หมด
แตกไปดิ
สุดยอดจริงๆนะทีมเรา นวดป้อมไป สลิมหายไปไหนไม่รู้นะ
ตีอยู่ตีอยู่เพื่อนตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่
นวดไปก่อนสัก 10-20% ก็ยังดีอะเลือดป้อมอะนะ
แล้วสลิมอยู่ไหนสลิมอ่ะแหม
สลิมมาสลิมมา
เอาบ้าเอาบ้าเอาบ้า
ถอยเลยถอยเลยถอยเลยยายาถอยดีกว่าถอยดีกว่า เออถอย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 
เพื่อน
โอ้ยโดนแล้วตันให้แล้วตันให้แล้วถอยเลยยาวเลยโอ้โหโดนหอกอีก ถอยถอยถอย
ตายปะเนี่ย
ตายไม่เป็นไรนะถอยเลยสวย
โอ้ช่วยไม่ได้อะเพื่อน
ได้มา3ตาย1ก็ถือว่าโอเคครับผมนะฮะ
โทษทีเพื่อนโทษทีโทษทีแต่ต้นเกมก็โอเคแล้วนะ
ก็ถือว่าต้นเกมเราก็ทำได้ดีนะผมตาย1ตัวไม่เป็นไรครับผม เทียวก็กันคลิปไป
มันเอามังกรนะเพื่อนเพียบเลยบอกเลยไอ้ตรงป่าผู้หมามังกรน่ะเยอะ
โอเคโอเคเราไม่เข้าเราไม่เข้าเราใจเย็นๆมันได้ละมังกรตัวแรก เดี๋ยวเราค่อยๆเล่นไปดีกว่าเราใจเย็นๆของเราเหมือนเดิมมาเพื่อนเดี๋ยวถ้าเราเล่น กันมั่วซั่วเดี๋ยวมันก็จะไปเตลิดเถิดเทิงหมดนะ เช็คไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้ก็ เกมมันยังไม่ตึงเท่าไหร่ก็จะแบบเล่นๆนวดๆไปนะผมต้นเกมก็อย่างนี้นะฮะ ชอบมากเลยทิปตัวนี้นะครับดูว้าว มันได้ชุดมาใส่ไงมันเป็นชุดแบบมีเข่าด้วยอ่ะน่ารักดีนะเช็คก่อนไม่มี ได้ล้างมานะฮะ ผมก็ต่อไปก็จะออกรองเท้าล้างหานะนะครับผม โอ้โห เนี่ยมันอยู่ป่านี่แหละเนี่ยสองสามตัว อยู่ป่าล่างอ่ะสองสามตัวเลย ทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้นะผมก็จะแบบเราไม่มี damage พอที่จะไปเข้า fight กับมันนะครับผมมีปะนี่ไง1 2เรียบร้อยแล้วผมเข้าไปเช็คอย่างนี้ตาย
ไม่อยู่นะไม่อยู่นะอย่าไฟอย่าไฟ
โอ้ยโทษทีเพื่อนโทษทีโทษทีโทษที
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ต้องใจเย็นกว่านี้อะไรไงเทียวนั่น
หายสอง
มาหน่อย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 รีบหน่อยรีบหน่อยรีบหน่อยเดินหน่อยเดินหน่อยเดินหน่อย
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่ใจเย็นใจเย็นเดินช้า
โดนกดยับเลยเนี่ยตอนนี้เลยล่างอ่ะอ๋อเรียบร้อยเมดตายแล้ว เมดเล่นดีมากเลย กันสุดยอดเลย
สวยสวยสวย
แล้วมันไปอยู่ไหนกันวะ
ใจเย็นนะมันอยู่เนี่ยแถวๆเนี้ยพุ่มนี่แหละ <laughs> เมดบอกไม่รู้จะกันยังไงแล้วโอ้โห ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนดีกว่า มันขึ้นยากว่ะเรื่องของเรื่องคือมันดักอ่ะมันซุ่มดีอ่ะก็จะเปิดก็พยายามเช็คอยู่แต่ก็มันก็ไม่ได้นะครับ
ตอนนี้คืออยากฟาร์มอยากได้เงินอ่ะเดี๋ยวเกิดแล้วเดี๋ยวจัดให้
โดนกดดันอย่างหนักเลยตอนนี้ ไม่เท่าไหร่หรอกขอให้มาไฟกันดีๆนะผมว่านะยังไงก็ได้แหละ
ใบบัฟฟ้า
เกมไม่ยากเกมไม่ยาก
ยา โอ้
อยู่นี่บอก
โหดีหน่วยมาแย่ง
นั่นไง มันดักเราตลอดแหละ กะที่จะเอาแบบเทียวอะไรเดินไปอย่างเงี้ยก็เสร็จคอมโบอะไรอย่างเงี้ย
ใจเย็นนะไม่ไฟนะล่างอ่ะแก๊งบนอยู่
เนี่ยเห็นไหมรอซ้อนรออะไรกันตลอดเลยเว้ยอม ถอย รอดนะครับผม โอ้กลับไปรีได้ไหมเนี่ย
ใบยังไงใบยังไงใบจะเอาวะเนี่ย
ไม่ไปดีกว่าเว้ย
ไปละเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
โอ้ยโอ้ยอม ว่าจะกลับไปอมไม่ทันนะฮะ
ยื้อได้ป่ะยื้อได้ป่ะหลังป้อมได้ป่ะกำลังไปกำลังไปใจเย็น
โอ้ยมันจะเอาให้ได้เลยเว้ยเลนล่างอ่ะ เอ้ยเมดจะไปอย่างนั้นดิ นี่แหละแถวนี้แหละวนป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่แถวเนี้ย เอาปะเอาปะ มันอันนี้ว่ะ มัน ยังไงจะพูดไม่ถูกกับมันเอามาอึ้งอ่ะมันจะไฟก็ไม่ไฟเนี่ยเอาวะ โอ้โหได้มังกรอีกแล้วเราไม่ได้เลยนะมังกรอ่ะ มันเอาไปสองตัวแล้วเนี่ย ดูอินนี่ก็จะป่วนดีจังเลยนะใครเล่นเป็นนี่ผมว่าโอ้เกรียนเหมือนกันนะดูอินอ่ะ เฮ้ยสวยเพื่อน เยี่ยมดีก่อน
มาดิให้สองตัวเลยมาดิมาดิก็มาดิ
โอ้อย่างห้าวเลย
อ้าวแบงช่วยด้วย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไปอยู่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 เอา
โอ้ยสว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 ยเอามา
ดูดดูดดูด
ห้าวห้าวห้าวมาดิ
ได้ปะสวยระวังผมหนี
อย่าอมอย่าอมอย่าอมโอ้โห ถ้าไม่อมนะจะต้องไปคิวแล้ว
มันจะตายเอาเลยดิ
ก็มาดิครับไม่เคยกลัวนะ บแค่กลับไปตั้งหลักเฉยๆอ่ะ
มึงกลับไปตั้งหลักไกลมากบอกเลย ล่างได้ป้อมปะเอามาเอาป้อมดีกว่าเอาป้อมดีกว่า แล้วป่ามันหายไปไหนวะสลิมหายอีกแล้วนะมัน โอ้หายนี่ไงนี่ไงนี่ไงโดนตันมาถอยบ้างหรือว่ายังไง เออเอาดิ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 ตีดิ สวยทำไม่อยู่เอาดิ ได้นะได้นะระวังวีล่าหลังโอ้โหแตก ได้เพื่อนได้ป่ะได้ป่ะได้ป่ะเราเป็นคิวเลยเอาเลยเอาเลยเอาเลย
จัดเลยมาดิ execute ไปดิ execute ยังไงเนี่ยตั้งครึ่งหลอด
โอ้โหนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ถ้าเก่าจริงก็ออกมา
ห้าวอีกแล้ว เราต้องเอา dark อะรีบจบอะบอกเลยไม่งั้นเราจะเฮ้ยนี่ไงนี่ไงกลางมีกลางมีแหม่ชอบดักพุ่มนะอมแล้ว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  ulti อยู่ ulti อยู่ ulti อยู่เทลยิงฟรีเทลหวดไปเทลหวดไปสวยเทลหวดไปเอาเทลโดนเทลโดนเทลโดน
มันไงมันอีไงมันตีอยู่ล่วงอยู่จับอยู่
แล้วไงสวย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  มันหายนะมันหายนะมันหายนะ ใบถอยใบอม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 ไม่ทันนะเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยหน่อยตีใบหน่อยตีใบหน่อยตีเร็วมาหน่อยสวย เออให้มันได้อย่างนี้ดิเพื่อน อือหือ
ยอดเพื่อนแล้ว
สุดยอด เพื่อนแวนสุดยอดอยู่แล้ว
จังหวะนี้ใครก็ได้บอกเลยเพื่อน
เออ
อมเลยเพื่อนอมเลย
เอาดิจัดดิ
สวย
สวยหมดไปเรียบร้อย อือหือ combo นี้สุดยอดจริงๆเพื่อน
เอาไงต่อสั่งการมาเลยท่าน
ได้ป้อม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 สวยถอยนะถอยนะ
รับทราบครับผม
บับแดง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 ก็ได้นะบับแดงก็ได้
เอาให้หมดเพื่อนเอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมด
ใจเย็นเลยใจเย็นเลยเราอ่ะ <coughs> มาแล้วเรามาแล้วเรามาแล้วสกอร์17-17แล้ว
สวยมากได้อยู่วะเพื่อน
เออถือว่าได้อยู่เอาป่ะเอาป่ะเอาป่ะไอโอเอาป่ะเอาป่ะ
อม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 ตีตีตีจัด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 อันตีเอ
โอ้มาเยอะมาเยอะถอยถอยเลยถอยเลยถอยเลย ชอบจัดเลย carry ยืนนำเลนเนี่ยแม่ ยืนนำแท้งยืนนำอะไรเนี่ยอย่างชอบเลยนะครับ ถอยเลยถอยเลยถอยเลย
ตามต่อกัน
สวยสวยสวย warp ก่อน warp ก่อนกลับไปรีก่อนเอา dark เอาคอง <coughs> เช็คกันอยู่เช็คกันอยู่ เฮ้ยมันอยู่นะมันอยู่นะมันอยู่อาดูอินอยู่ป่าเนี่ยป่าซ้ายอะป่ากลางอะ L ซ้าย L ซ้าย ใช่วะเขาเรียก L ซ้ายเหรอวะน่าจะถูกแหละ
เคลียร์ลงเคลียร์เลนอะไรเตรียมขึ้นบ้านเลย
ใจเย็นนะใจเย็นเราได้ dark แล้วเรามีเฮ้ยล่างอะล่างอะ
เที่ยวไปอยู่เที่ยวไปอยู่เที่ยวไปอยู่
เที่ยวไปกันมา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 
เอาให้ได้แล้วเพื่อนโอ้โหจังหวะนี้เรารออะไรกันอยู่เนี่ย
ดักได้นะเร็วมาปิดมันดิปิดมันดิมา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 ดิ ปิดเร็วมาปิดเร็วมาปิดเร็วมาหน่อย
มันอยู่ไหนเพื่อนมันอยู่ไหน
อยู่แถวๆนี้แหละนี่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 ไม่โดน
ได้ไปไหนได้ไปได้ไป
เอาหน่อยเอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อยเอาหน่อยอย่าให้มันลอยนวล สวยเพื่อนสวย
อมอมหน่อยอมหน่อยไป
จัดดิเพื่อนเอามันขาป้อมไปเลยเพื่อน สวย โอ้โห
มาเยอะเพื่อนมาเยอะอย่าให้ตายฟรีนะ
จัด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 ไม่ตายฟรีไม่ตายฟรีแน่นอน ไวเลตไวเลตไวเลตขวาซ้าย หล่นหมดแล้วกูเอาหน่อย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 
หัวซ้าย
สวย
ได้นะได้นะทำไปเล่นไป
เอ้ยได้หมดแล้วนะ สวย ยังไงยังไงอาดูอินอาดูอินถึกมากถึกมาก
เอามาหน่อยดิเพื่อนอาดูอินเนี่ยโอ้ยังถึกบอกเลยไม่ได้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 
ถึกมากแล้วไง ยังไงวีล่าอันติไปสวยยังไงเมดโอ้โหเรียบร้อยดีแลกก็ถือว่าสุดยอดอีกตัวหนึ่งนะฮะ บอกไว้เลยครับผมว่าจัดจ้านตัวนี้นะจัดจ้านสลิมเนี่ยมาเหอะ
เอาป้อมเลยป้อมเลยป้อมเลย
ได้ป้อมเหรอวะได้ป้อมมา
เดี๋ยวก็ไปได้อยู่แล้ว
น่าจะได้แหละ
เสียดายเมื่อกี้นะไปตายในป้อมเฉย
บอกแล้วอย่าหิว นวดป้อมไป ได้ป้อมล่างด้วยนะฮะดีแล้วเพื่อนถ้าไม่ชนะไฟนี่เราก็ไม่ได้ป้อมได้อะไรเลยนะ
โอเคเอาไหมเอาไหมเอาไหมเครื่องร้อนแล้ว
ใจเย็นนะอาดูอินอาดูอินอยู่ป่าซ้ายนะป่าซ้ายแอลซ้ายเนี่ย
โอเคดูให้ด้วยดูให้ด้วยดูให้ด้วย
ใจเย็นนะเอาได้เอาได้เอาเลยนะมังกรอะเครัสอะ
ตีอยู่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 ตีมังกรอยู่เอ้ยเร็วมาเข้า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 ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเร็วมาเข้าวีล่ามาวีล่ามาวีล่ามาตีอยู่ตีอยู่มันหาตีอยู่มันหายสองหายสองแล้วหายสองแล้วสวยตีอยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่สวยมากสวยมากทีมสวย
สวย ใจเย็นเพื่อนใจเย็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 น อมหมดแล้วอมแล้วอมแล้วอมหมดอมหมด อันตีแล้ว สวยกดล้างกดหิวให้เรียบร้อยเอาดิเอาดิเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
ได้หมดได้หมดได้หมดตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่ตาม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 สลิมอยู่สลิมอยู่ตามสลิมอยู่
อย่าให้มาลอยนวลสวย
โอ้สลิมหนีไม่ได้นะตัวหนึ่งไม่งั้นเราหมดท่าบอกเลย
ต้องอย่างนี้ดิ
แกเลงก่อนได้ปะ
ไปไปจบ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 ไม่เอาแล้วไม่เคลียร์แล้วไปดีกว่าไปดีกว่าไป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 ไม่เอาไม่เอามากลางกลาง รวมกลางเลยรวมกลางเลยรวมกลางเลย
ลิฟอยู่ไหนอ่ะถ้าจบไม่ได้นะ
เหลือสลิมตัวเดียวดูดิจะทำยังไง โอ้โหถ้ากันได้ก็เอาวิ่งมาแบบนี้สวย
ตายแล้วตายแล้วจัดแล้วจัดเลยจัดเลยจัดเลยเอาเลยเลยจบสวยมาก บอกเลยว่าสวยมาก โอ้ยจบจบจบตีป้อมแล้วตีป้อม
เรียบร้
ไม่ได้
อยสวยเพื่อน
เพื่อน จัดจ้านกับใครเขาก็แวนตัวนี้แหละเพื่อน
แวนตัวนี้มันจัดจ้านอยู่แล้วเพื่อน
แต่ว่าทีมเราอ่ะก็โอเคอยู่นะว่าปะ
<laughs> โอเคโอเค
คือแบบตอนต้นเกมมาเนี่ยคือแบบโอ้โหเกือบแล้วนะ
ที่สองอะครับใครได้ MVP เนี่ยดูนี้ไอ้ยะแวนว่า
อ๋อมันก็ต้องเป็นแวนอยู่แล้วล่ะเพื่อน love
สุดยอดว่ะ โอเคกดไลค์ก่อนกดไลค์ให้เพื่อนๆก่อนนะผมนี่ ทุกคนครับจบมาก็กดไลค์ให้เพื่อนด้วยนะครับไอ้สกอร์ก็สวยอยู่ ก็จบไปแล้วนะครับผมโอ้โหผะอืดผะอมเหมือนกันนะฮะ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องของเราด้วยนะฮะ คำพูดคำจาใดที่ไม่สุภาพหรือว่า ล่อแหลมเกินไปก็ ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมนะฮะก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันนะครับขอบคุณครับ